ค่ะ มื้อนี้มาตาม เพื่อนบ้านตำลาวน้าเก๋ เพิ่นอธิษฐาน หรือว่าเสี่ยง ว่าถ้าเลขจะออกที่ว่าเกี่ยวกับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนั่นบ่ต้องฝันอีกเพิ่นว่า ตกยามกลางคืนมาเลยมาฝัน ฝันแบบเก่าเพิ่นว่าฝันเห็น เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินคือเก่าเพิ่นว่า ความฝันแม่เก๋นั่นจะเป็นแบบใดเกี่ยวเห็นแต่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ลองไปติดตามความฝันเพิ่นว่ามันจะเป็นจั่งใดได้เลยค่ะ
สวัสดีครับมิเก๋ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เออนะครับวันนี้ก็มาตามมิเก๋คือเก่าเนาะอืม
ค่ะ
จ้า
สถานที่เก่าเด้อนะครับวันนี้ขาดตะคุ้ยเชีย
จ้า
ควาย
ธรรมดามันมีหลังฉากมัน
เพิ่น
คุ้ยเดินไปเดินมาเด้นะครับ
เพิ่นเอาเข้าห่มแล้วควายเพิ่น
อ๋อเขาหุ้มแล้วเนาะเอาพี่น้องมาเลยว่านก็บอกตามฮานอยเด้แม่นบ่
ว่านนี่
เออบอกตามฮานอยไม่เก๋ลองก่อนเด้อนะครับมีไม่เก๋มาเขาฮานอยนะครับก็บ่อยากสิเว้าบ่อยากสิคุยพี่น้องเอ้ยนี่เป็นเจ้าแม่ฮานอยวะคือไม่เก๋เนี่ย
โอ้ยอันที่เขียนเมื่อวานนี่ติของข้อยอยู่ไส
เออ อันไม่ได้นี่ไหมกาชาติเข้าศูนย์ห้าเด้อนะครับ
เพราะเพิ่นเขียนนั่นมันเข้า
พิเศษเข้าศูนย์หกเนาะส่วนวีพี่เข้าสามตัวห้าห้าหนึ่งเด้อนะครับอืมเอามาเบิ่งมันเป็นข้อมารวยบาวะ
โอ้อันที่เข้าที่โอ้สามตัวก็มีซั่น
นะครับ เขาอายุในหลวงเนาะเออเขาวันเกิดศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์หกวันเกิดพระพี่นางเนาะส่วนสามตัวเนี่ยเป็นวันเสียชีวิตของพระพี่นางเนาะคือสองห้าห้าหนึ่งเนาะอ้าวพี่น้องสามตัวแตก สองตัวแตกห้าน้อยเนาะคนผู้เดียวฟันอันเดียวได้เบิดขอบจักรวาล
ไปคือใส่ให้เพิ่น
สุดยอดเลย อย่าฝ่าเบี้ยกีเด้อสั่นดอกฝันในจะเจ้าฟ้าเจ้าพิธีมันหามอะไรเนาะเมื่อกี้เนาะ
เนาะ
จ้า
ซาใจก็อยากฝันธรรมดาบันเมียงอยู่ดอก มันบ่ฝันไหนเฮ็ดจังไดเนาะ
ค่ะ
จ้า
แม่เขียวน้อยว่าเพิ่นคือฝันเห็นแต่อัน
เจ้าฟ้าเจ้าพิธีเลยเด้
เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินจ้ะ
มันเป็นห้องไปห้องมัน
เออ
ผู้ใดเคยเที่ยวทางไหนก็ไปเที่ยวทางนั้นล่ะเห็นบ่
เออแม่นั่นก็ฝันเห็นแต่อันอิหยังก็
คนใหญ่นี่เป็นสั่นเนาะ ไอ้จังมารวยกับฝันเห็นแตะพระอืมฝันเห็นแต่ไปสั่นนะส่วนใหญ่
เคยไปนำวัดเนาะ
เออ ส่วนแม่ตุ้ยก็สิฝันเห็นแต่อันอาบแตะน้ำจังซี่นะ
ฝันเห็นคนอาบน้ำไป
เออมักไปโชว์ว่าอยู่อาบน้ำกลางเดินน่ะเพิ่น
มักฝันเห็นคนอาบน้ำไปจั่งซี้แหมแต่ละคนฝันบ่คือกัน
เออส่วนใหญ่ อันนี้ก็เพิ่นอาบน้ำมาละจังซี่ล่ะส่วนใหญ่เออแล้วก็มียายมาบอกจังซี่เนาะ
เออฝันจั่งซี้ล่ะแต่ละคนฝัน
แต่พอเรียกก็สิแม่นหมูหมาปากกาไก่จังซี่นะ
ฝันเห็นพวกจั่งนั้น
เออมังกรแน่อัน งูแน่สินะ
ไม่เกี่ยวกับปู่เวท
เออมันเกี่ยวกับปูเวทแน่เป็นเกี่ยวกับเอ่อปีศาจหน้าใหม่แน่สินะ อืม เป็นตัวสั้นไม่เกี่ยวปูเอ่อสวงสวงแน่พระแน่สินะมันก็เป็นข้องไปข้องมันเนาะ
ค่ะ
คือว่าไงว่าไอ้เฮาฟาราสนีเลขที่ถือจังซี่นะเพิ่นสิให้ง่ายๆเนาะผู้เพิ่นให้เฮาบางคนเพิ่นก็มีแนวรักษาเพื่อกัน นะครับ หรือจิตบางคนอาจจะผูกพันกับหยังกับบ่คือกันจะไม่เกี่ยวเพิ่นอาจจะสวดบทท้าวเวสสุวรรณดูเพิ่นอาจเลยจิตจิตผูกกับท้าวเวสสุวรรณอาจจะฝันเกี่ยวเพิ่นดูเอาเลยไปแต่น้ำวัดน้ำว่ากับไปฝันเห็นแต่พระจังซี่นะนะครับ
ค่ะ เพิ่นเป็นคนสวดอย่างดีเนาะแม่เขียวน้อย
อืมนะครับ เอานะครับก่อนอื่นอย่างใดก็สิมาตามเพิ่นหยังก็ไอ้เลขเสียงเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ว่าเพิ่นเสียงใดตัวใดแน่จังซี่นะก็สิมาตามให้ FC คือเก่าอืมเอาไม่เก๊ฝันเลยครับ เสียงเมื่อคืนน่ะ
เกฝันว่า
เอาเว้าแห้งนะครับ
เกฝันว่าถ้าเลขออก ไอ้ ไอ้อยู่กับในหลวงกับพระพี่นางแล้วก็อย่าให้ฝันอย่างอื่นอีก ให้อยู่แต่เลขตัวเก่าเกก็ฝันแต่หม้องเก่าฝันแต่เห็นแต่ฝันเห็นในหลวงกับพระพี่นางคือเก่าแต่ว่าแต่ว่าเมื่อคืนเป็นรูป เป็นรูปคู่กันน้องอ้ายคู่กัน
เป็นรูปแผ่นเดียวหรือคนละแผ่น
คนคนละแผ่นแต่ว่าติดกัน
โอ้แต่ว่าแบบนี้อ่าลักษณะนี้
อ่าเป็น อ่าเป็น
ติดจังซี่บ่ติดจังซี่
ติดห่างกันจัก
โอ้
เอาห่างกันหน่อย
หน่อย จ้ะ
อ่า ฟังขวามือเป็นไผ
เป็นถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นนั่นเมื่อกี้ไอ้ทางนี้เป็นในหลวงทางนี้เป็นพระพี่นาง
อืมแสดงว่าซ้ายเป็นพระพี่นาง
อ่า
ขวาเป็นในหลวงบ่
จ้ะ
อืมถืออยู่เนาะประมาณนั้นเนาะครับเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเมื่อวานนี่ฝันแบบใดกับเมื่อวาน
เมื่อวานฝฝันเห็นว่าเพิ่นกอดกัน ในหลวงกับพระพี่นางกอดกันว่าแล้ววันนี้พอพอพอเซากอดกันแล้ว แล้วแล้วพระพี่นางก็ย่างมาหาประชาชนให้กราบเกกราบเกกราบไอ้
เพิ่น
พระพี่นาง เพิ่นก็ยิ้มให้แล้วเพิ่นก็ย่างไปหาในหลวง
อืม
วันนี้คนก็กลับแกก็กลับ
ก็เลยตื่น
แล้วก็ตื่น
อันนั้นคือฝันว่านเนาะ
จ้า
ส่วนฝันไม่นี่ก็ขอเรียบเรียงนิดนึงเพราะมีเก๋ว่าอืมอาจจะไม่เข้าใจมันเลยอืมเอาไม่เก๋ว่าคนมาเลยจังสิจังสิจังสิแก่ร่ำให้เพราะว่าฝันเมื่อคืนล่าสุดฝันจังได
ฝันเมื่อคืนล่าสุดฝันว่า ไปห้องใหญ่ๆแต่ว่าไปฝันไปห้องใหญ่ๆจ้ะแล้วก็แล้วก็มีรูปไอ้ในหลวงกับพระพี่นาง ไอ้ติด ติด
ติดติดไว้อยู่
ผนังเออเออแต่ว่า
ติดผนัง แต่ไม่ได้ติดกันแบบนี้
บ่จ้ะ
ติดกันมาห้างแบบนี้
อา
ฟังขวามือเป็นในหลวงเห็นบ่
อานี่ฝั่งฝั่งนี้ในหลวงฝั่งฝั่งนี้
ฟังซ้ายมือ กับพี่นาง
พระพี่นาง
อืมก็ว่าไงว่าสองเพิ่นนี่ฝันเจ้าก็จะได้หลวงกับพระพี่นางเนาะ
จ้ะ
สิบ่แม่นเลขพี่น้องดีบ่เนาะเนาะเนาะพี่น้องพิจารณาเลขพี่น้องอีกตัวใดเนาะ
เอา
หรือสิเกี่ยวกับในหลวง เกี่ยวกับเอ่อพระพี่นางก็ได้เมื่อวานนี่ออกเทิงอายุในหลวงออกเทิงอายุเออแม่นออกเทิงวันเกิดในหลวง
จ้ะ
ออกเทิง
วัน วัน
วันวัน
วันเกิด
เกิด
เกิดพระพี่
พระพี่นาง
อา
นาง
แล้วก็พ.ศ.
แล้วก็มาพ่อสอนเสีย
จ้ะ
สามตัวอีก
อา
เฮ้ยสุดยอดเลยคนไหนมาฝันครับวันเนี้ยฝันอันเดียว
บอกให้ซื้อตั๋วว่ามันมี
เออ เจ้าไรไหนก็ว่านเจ้าบอกว่าข่อย
เลขมักออกเข้า
กาชาติ
กา กาชาด แล้วก็ปกติ แล้วก็ VIP
เนี่ยเขา
VIP
พีเออ VIP
VIP บ่
เออเห็นว่าโอ้ยเนาะ
กาชาดคือว่า
อา
สุดยอดเลยเด้อวันนี้เหลือแตะเล่าวเด้อบัดนี้ที่ตัวใดเท่านั้นล่ะ
เขาคือว่าอีหลีบ่ะเนาะ
เออเห็นบ่
นั่นแหละ
เขาคือเว้าอีหลี
เห็นบ่แม่นซื้อว่านของรวยไปตีไปลืมยังไงเมื่อวานหาวเนี่ย
อืมหรือว่าเขากาชาด
แล้วเก๊ก็บอกแล้วว่าเก๊มัก
อืม
พระพี่นาง
มักพระพี่นางเนาะนี่แม่นอยู่เด้
คือเขาสองอัน
เอามาเบิ่งนะครับเต็มๆเนาะสำหรับฝันฝันแบบเก่าเนาะ
เอาไปใส่
ต่างกันแค่ว่าจากทรงฝันพระองค์เพิ่นกอดกันเป็นเป็น
อา เป็นรูป
เป็นคนปกติ
จ้ะเป็นรูป
ค่ะ
งวดมาเสียงมาฝันเป็นรูปอย่างเดียวบัดนี้
จ้ะเป็นรูปติดกัน
แล้วก็ยังเป็นโค้งเกี่ยวกับตัวเลขเป็นคือ
เอ้ย
อา
เก่าอยู่
หนาวลม
เอานะครับในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เกิดวันที่ห้าธันวานะครับสอนสิ้นกันคือสองสี่เจ็ดศูนย์โอ้ก็ระวังเลยเด้อพี่น้องนะก็ก็เลี้ยเอ่อก็ยังวันที่เพิ่นเกิดเนาะท่านออกกันเนาะหรืออาจจะเป็นอายุเพิ่นก็ได้แปดสิบแปดแปดสิบเก้าปีนะครับสำหรับในหลวงส่งเงินสวรรคตวันที่สิบสามตุลาสองห้าห้าเก้าเด้อนะครับ พระพี่นางนี่อายุแปดสิบสี่ปี เกิดศูนย์หกเนาะ
ค่ะ
พ่อข้อสองสี่หกหกเสียชีวิตวันที่สองมกราสองห้าห้าหนึ่งนะครับก็เกือบเบิดแล้วพี่น้องอาจสิเลียอาจสิเลียอายุก็ได้เนาะ
ค่ะ
แปดเก้าก็แปดสี่นี่ว่าแน่เด้นะครับ หรือเลขพี่น้องพี่น้องตีไปได้ก็ลองตีใส่กันมาลอยยันเป็นเลขพี่น้องอยู่มันนี่เนาะหรือได้ก็ต้องเกี่ยวกับเพียพี่นางกับในหลวงนี่แหละอืม
ค่ะ
แต่ว่ามือแรกเมื่อกี้บอกว่ามักเกี่ยวกับพระพี่นางเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ก็ระวังดีๆเด้อนะครับอายุสั้นออกเนาะอืม
ตอนนี้เก๊ก็มักพระพี่นางคือกันคือเก่า
เสียยังมาคือเก่าบ่ นะครับก็นี่เป็นแนวทางของเมื่อกี้เด้อนะครับ ฝันสองมือกับฝันเกี่ยวกับในหลวงกับพระพี่นางเธอเนาะนะครับมีตื้อมีความเห็นคิดจังใดเห็นจังใด
ค่ะเหลือนี่บ่ทันดอก
อืม เดี๋ยวแปดสี่มักแปดสี่บ่นึกว่าหยัง
แม่นเหลืออายุ
ให้เรียกเบิ้ลก็สิว่าหกหกคือพญาลีว่าติเจ้าของเจ้าเออเอาเอา
เออมีแปด
แต่สองสี่หกหกเลยเด้
มี 88 มี 66 เลขเบิล
นี่เด้ นี่นี่เด้
อืม
อาลีว่ามันสิมาเบิ่นเด้เนาะเพิ่นว่ามื้อ
อืม แต่ว่าตามซับเบิ่งนี่ก็แม่เขียวน้อยก็สี่หกเด้มีสี่หกอยู่
จ้ะ
แล้วก็แปดสี่ก็มีคือกันอีก
เอา นี่นี่อันเอา
ให้ตรงกันว่าไงงวดนี้
นี่
แม่เก๋กับแม่เขียวน้อยตรงกันคือ
แปดสี่
สี่หก
46
กับแปดสี่
แปดสี่
จ้ะ
สองอย่าง
นี่ตรงกันสองคู่นี่เนาะ
จ้ะ
อืม แต่ว่าแปดเก้าเนี่ยก็สามารถกลับหัวไม่เขียวน้อยเป็นได้
จ้ะ
เพราะว่าไม่เขียวไม่เขียวน้อยได้แปดหก
แปดหก
จ้ะ
กลับหัวแปดเก้าก็ได้คือกัน
จ้ะ
เนาะ ก็เว้าเปรียบเทียบให้ฟังเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่
ค่ะ
FC เฮาเพิ่นผู้เพิ่นเก่งแล้วเพิ่นก็สิ
ผู้เพิ่น
เพิ่นสิเบิ่งถึงแม่เก๋เด้
เพิ่นเบิ่งใส่กันนะ
เออเพิ่นเบิ่งแม่เก๋เบิ่งแม่เขียวน้อยใส่กัน อืมแล้วเพิ่นก็สิตีนะคำคำเว้าเนาะบางครั้งเพิ่นก็สิตีเอาความฝันว่ามีอาการแบบใดจับปูจับปลาจับหยังสิแน่จังซี่นะก็มี FC เพิ่นโทรเข้ามาก็มีอยู่เพิ่นว่าหมอรวยหมอผมคือเบิ่งเหียเขียวเมียเขียวน้อยสุคลิปอยู่คือบ่เห็น89 98 789มันจะใส่อีกว่าซั่น
มัน มันบ่ได้ออกแบบตรงตัวเดะ
เออเพิ่นตีเอานะครับ คือเพิ่นตีเอาเพิ่นตีในความฝันนี่ตีว่า
จ้ะ
จับปลาเห็นว่าล่ะ จับกบ แต่ว่าจำนวนปลามัน249เห็นว่าล่ะ
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้เอาในตัวนั้นเพิ่นก็ซื้อคือกันล่ะ แต่ว่าเพิ่นเรียกเอาตีนํ
จ้ะ
เพิ่นก็ซื้อ249ไว้แล้วเพิ่นก็มาซื้อ27
อา
98 789หรือ89สิเขาเจ้าถือ
อา อา
บัดออกเพิ่นว่าคือบ่มี บ่มีแล้วมันบ่ได้ตรงตัวเดะ
เออ เพิ่นบ่ได้เอาตรงตัวเพิ่นตีเอานะครับเฮาต้องฟังเนาะเฮาก็ตีเอาคือจังแม่เก๋ฝันนี่ล่ะฝันเห็นรูปในหลวงคู่กันเนี่ย
จ้ะ
ค่ะ
กับพระกับอันพระพี่นางน่ะมันสิตีเอาก็ได้
เดียวค่ะ
อาจจะเป็นเลขพี่น้อง89จังซี่
ค่ะ
เออ29บ่จังซี่แม่นบ่ล่ะหรือสิเป็นเลขพี่น้องแบบใดจังซี่นะ
มันบ่ได้ออกตรงตัวเขาเจ้าเลยว่าคือว่าออกคือบ่มีว่าซั้นว่า
เออบาง บางที่อาจจะเป็นวันเกิด
ค่ะ
อายุเออพศเกิดจังซี่แหมมันเป็นลักษณะนี้
พ.ศ. วันสวรรคตก็ออก
คือกับเก๋แต่ส่วนใหญ่ไปตีกันให้ฟันเป็นตัวก็บ่ถึงเนาะ
จ้ะ
เคยขอทีหนึงก็แม่นบ่
ขอ
ขอเทื่อหนึ่งเออ
66 แดงเข้าป่า
66 เนาะ
แรงกับบ้าเอาเขาคนนี้ซะเด้อหกหก
มัน มัน มันมักแบบตีเอาเนาะ
เออเขาไม่เก๋เป็นซั่น
ถ้าเป็นตัวมันมันบ่ได้
ฝันได้ 66 ปู่บอก
อือ มันบ่แม่นเนาะ
เอาไหม
เอา
หก กะบอกว่าเอา เราบอก แล้วเขาก็นับไข่งูให้ บัดเพิ่นก็ว่า 66 ฟอง 16 หน่วย เอาบ่ เอา บัดนี้ความซื่อเรา เราก็ไปเอา เราก็สิไปเอาไข่ง
งูก็
ู
เอา
เลย
มันออกวันนี้ซะหกหก
เนาะ
สาธุ
66 มีเดะ
ก็ระวังเด้อนะครับเรื่องเพิ่นขนาดนี้นี่ดอก
แต่ว่าเพิ่น
ซื้อติดไว้จักห้าบาทสิบบาทก็ได้เนาะ
เพิ่นว่าเบิลมาแรงเนาะ ห่ามันออก
อืม การที่เป็นสี่หกหกสามตัวแตกก็ได้เนาะไปซื้อ
นี่เด้
สาธุ
หูเนาะอืม
66 เนาะ บ่มีผู้ใดรู้แหล้วเนาะคันรู้ก็เตะเอาตัวเดียว
ก็ ครับก็ เมื่อกี้แล้วก็เป็นคนฝันแบบนี้แหละแต่ว่าส่วนใหญ่ตามเพิ่งคอมเมนต์เขาก็บอกว่าเมื่อกี้เป็นคนมีบุญเป็นคนนั่นมีวาสนา เพราะว่าหน่อยคนจะฝันในในหลวงหน่อยเด้
โอ้โฮ
ฝันเห็นในหลวงซุมื้อนี้
ปีหนึ่งฝันในในหลวงก็ว่าเก่งหักแล้ว
บ่ บ่ บ่ถึงขนาดนั้นหรอกจ้ะ
อันนี้ฝันเห็นดู๋ติ
อืม อันนี้ฝันเห็นเก็บสุคลิป
มันฝันแหม
มันอยากฝัน
ก็บ่ได้ว่ากัน อันนี้ย่องเด้ออันนี้ย่อง
ก็บ่ได้ว่าว่ามันอยากฝันน่ะ
อันนี้ย่องเด้อเนี่ยบ่ได้จมให้กันเด้อเนี่ย
หมายถึงว่าฝันพ้อ อั่น เจ้าฟ้าแผ่นดินมันมีบุญ
เออ คนมีบุญ FC ส่วนใหญ่ให้ว่าคะแนนไปทางนั้นเพิ่นบ่ได้ในแง่ลบปานใดดอก
ส่วนมากคนธรรมดามันจะบ่ค่อยฝันพ้อดอก
อาจ อาจปู่อาจจะ ปู่ปู่อาจจะบอกว่าไปหม้องนี้นะ
โดนจิต
มีเลขนะ เออเห็นผู้นี้นะ
อืม
อันนี้ก็ได้
ครับครับ
เพิ่นอาจจะว่า
เพราะว่าบางครั้งมันให้ตรงกับเลขสิออกตัวใดก็ตรงกับอายุของนั้นจังซี่นะส่วนใหญ่
จ้ะ จ้ะ
ส่วนใหญ่เป็นจังซั่นเนาะ
จ้ะ
เฮาก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม วิเคราะห์เอาเนาะนะครับก็อยากให้วิเคราะห์ล่ะนะครับ บางที่ต้องได้ตี เลขไม่เขียวน้อยกันมันก็ได้ตีแหละส่วนใหญ่เลขเป็นตัวปานใดส่วนใหญ่ก็บ่ค่อยเข้าปานใดเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
แต่ว่าหลักๆก็ซื้อที่ใหม่ก่อนเด้ซื้อที่ใหม่สว่าตัวเป็นตัวมาเนี่ยเขาก็ซื้อไว้แต่ว่าอย่าซื้อหลายซื้อพอได้รุ่นแล้วเฮาก็ไปตีเอาก็ได้เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าแม่เก๋กับสุดยอดของคนดีๆนะครับ อืมคือว่าเพิ่นก็เข้าเก็บสูงวันด้วยกัน แค่ว่าเฮาตีบ่ถือซื่อๆเขาสูงวันได้ตามผมซ้อมมาแต่ว่าที่แน่ๆฮานอยโอ้ยเก็บสูมือเลย
ซุมื้ออีหลี
นี่
เออ
เพิ่นว่ากาชาดกับ VIP
อืมนะครับ
คือบ่ซื้อ
วันนี้ก็ลองเบิ่งอายุเด้อพี่น้องให้เพิ่นได้เรียนฮานอยเนาะ
มื้อนี้เพิ่นมักอันใดมื้อ
เอ่อระวังอายุเกี่ยวกับอายุเด้อพอท่านออก
มันก็เข้าจั่งซี้แหมอันใดมันเข้ามันจดไว้เมื่อวาน
อืม จดนี่เราจดเราลงนี่
นี่จดไว้
อ๋อขอบคุณแม่เก๋หลายเด้อนะครับ
มันก็เข้า
เอาอันยูทูบเบอร์มือใหม่
ซุปเปอร์
ก็ลองสรุปให้เพิ่นเนี่ย
<laughs> บ่ต้องมา <laughs> สรุปว่าเพิ่นฝัน ฝันล่าสุดเนาะ
ครับ
ฝัน
จ้ะ
ฝันว่าไปห้องก็เลยไปเห็นรูปอั่นพระพี่นางเธอกับรูปในหลวง ติดอยู่ฝาผนัง ติดแต่ว่าบ่ได้ติดกันอยู่ห่างๆกันส่ำนี่ล่ะเพิ่นว่า
อืมคนละฟังปะ
อยู่คนละฝั่งแต่ว่าบ่ได้ติดกันเพิ่นว่าก็คงจะเป็นอายุวันเกิดคือเก่าเนาะงวดนี้เพราะว่าเพิ่นฝันฝันเห็น
เออฟังซ้ายฟังขวาเนาะ ครับผม
เจ้าฟ้าแผ่นดินคือเก่าเพิ่น
อืมเอา
ฝันแบบเก่า
ในหลวงเกิดวันที่ใดครับ
อันนายหลวงเกิดวันที่
ศูนย์ห้า
05ธันวา2470 อายุ88 89
วันสวรรคต
วันสวรรคต 13 ตุลา
สองห้า
2 2559ติ
ครับ
พระพี่นางเธอเกิด 06 06
เอาไปรียังเอาไปรีเห็นยังด้วยเอาขึ้นมาเนี่ย
บ่เห็น
เอ้ยเพิ่นเห็นแล้วเนาะ
บ่เห็น มันบ่เห็นเด้ในจอ
แม่แล้วของบ่ขยับออกมาเขาขยับไปขยับมาน้ำพ่อแม่ล่ะเอ้ยเอาเอาไป
พระพี่นางเธอเกิด 06 06 พฤษภา2466 เสียชีวิต 02 มกรา2559เอ้ย51 อายุ 84 ปีเด้อค่ะ
ก็ประมาณนี้เนาะอืมนี่
ค่ะ เพราะว่าก็สิอยู่ในนี้ล่ะเนาะเลขผู้ใดนั่นก็
ครับ
สาธุ
อืม
ผู้ใดนั่นก็เอาไปซื้อก็จับเอามันอยู่ในนี้ล่ะ
ครับผม ก็ถือว่า
คือว่ามันอยู่ใน
ชัดเจนเนาะสำหรับแนวทางของเมกีเรื่องวันนี้ก็ให้พี่น้องโชคมันสามตัวแตกสองตัวแตกเนาะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่บ่ค่อยพลาดหรอกฟันสิเอาให้มันได้เด้อพี่น้องอย่ามันเสียซื้อเด้อมื้อนี้
ค่ะ
นะครับ
ให้มันถูกหลายๆเนาะ
มันหลายตัวมันหลายตัวเขาก็เบิ่งเอาเขามักตัวใด
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็สิอยู่กับวันเกิดอายุพศเนี่ยซ้ำนี่แหละของเมกี
ค่ะสิอยู่ในนี้ล่ะ
แต่ว่าตัวเรามาเองเรามักพระพี่นางเนาะ
เวียนเทีย ติ
จ้ะ
เอาก็ให้โชคให้มันนะเมกีขอบคุณหลายๆเด้อที่แบ่งปัน
ค่ะ
จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ